ว้า วันแรกๆกระเทยสู้ชีวิต ตอนนี้เรากำลังขับรถกลับนะเออที่รัก ฝนไล่ตูดมาแล้ว อุ้ยใครดูอยู่กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะที่นี่ทุ่งช้างนะจังหวัดน่าน รีวิวสองทางนะฮะตอนนี้อยู่ที่งอบแล้วนะฮะ
ประมาณประมาณร้อยเดียว
ไลค์ไปด้วย โอ้ยเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กำลังจะกลับจากปอนนะฮะไปทุ่งช้าง ตอนนี้ถึงงอบแล้วว้าย บรรยากาศของจังหวัดน่านนะที่รักอำเภออำเภอทุ่งช้าง เอาแล้วผลกันโอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแม่จ่ายการนำเออ อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เข้ามาแล้วกด ขอจองขอจอยหน่อย
ต้องหัวว่า
บรรยากาศตอนเย็นนะฝนไล่ฝนฝนไล่กระเทยกระเทยสู้ชีวิตกลับนะขับมอเตอร์ไซค์นะฮะจากปอน จะไปทุ่งช้างนะฮะ ยี่สิบโลไม่ถึงหรอกสิบห้ากิโล จากด่านศุลกากรทุ่งช้าง แล้วให้ไปดูบรรยากาศเนาะสองข้างทาง ก็ก็ดูกันไปนะดูก็กดไลค์เฮ้ยก็ข้อจงข้อจอให้หน่อยนะนี่ก็คือบรรยากาศเนาะถนนของ ไปไปประเทศลาวอะฮะเป็นเส้นทาง จาก เออมีบิ๊กไบค์ด้วยอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะฮะ สะดวกสบายนะใครจะมาหน้านี้ก็ได้เนาะแต่บรรยากาศ เจอรถอะไรคุณแทน ขอจอให้หน่อยนะเข้ามาข้อจงข้อจอให้หน่อย นะครับบรรยากาศตอนเย็นของอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะฮะได้ยินไหมนะฮะ เสียงรถเสียงดังหน่อย เดี๋ยวเธอวิ่งงานสองงานจ้ะ อ๋อสัญญาณอาจจะหาดหายเป็นบางช่วงนะ สำหรับบิ๊กไบค์นะวิ่งได้สบายเลยนะ นี่นะฮะสองวิวสองข้างทางสวยงามอยู่นะบรรยากาศหน้าหนาวเราก็มาได้ อากาศดีมาก เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะเธอเออ โอ้ยเข้ามาแล้วฝากพอจอให้หน่อยนะ กดหัวจงหัวใจให้หน่อยอันนี้คือบรรยากาศยามเย็นของอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะฮะ มีแต่ถนนนะไม่มีรถ มีคนดูอยู่ไหมเข้าใจให้หน่อย อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะฮะ เสียงลมดังมากเลยนะ อันนี้แหละเอามาแบ่งปันบรรยากาศของต่างจังหวัด ที่นี่คือจังหวัดน่านนะฮะ เส้นทางสะดวกสบายนะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวจังหวัดน่านนะช่วงหน้าหนาวเนี่ยเออช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ดีนะมันจะเขียวดี ต้นไม้เขียวชอุ่ม ถนนสะดวกสบายมากไปประเทศลาวได้เลยนะเธอไปหงสา เนี่ยถนนสวยงามนะขับรถสะดวกสบาย จากนี้ก็คือเป็นฤดูเงาะนะฮะมีแต่ลงที่เขาซื้อขายเงาะกันนะฮะทุ่งช้างเป็นเมืองเงาะเงาะ เงาะโรงเรียน รถขึ้นเงาะกันเพียบเลย ช่วงนี้ขายเงาะฮะ มาแล้วจะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวดึกๆเจอกันเด้อ ขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูนะ